ดีค่ะ เฮามาเบิ่งยาดองกระจายเลือด ไปพร้อมๆกันมื้อนี้ครบมื้อพอดีเฮาดองยาดองกระจายเลือดไปเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบมื้อสิบห้ามื้อพอดีค่ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เฮามีคนทดลองยาอยู่ทั้งหมดห้าคน เอามาใส่ห้าถ้วย นี่นะคะหน้าตายาดองเฮา มีย่านางแดง เถาย่านางแดง ฝาง ฝางแดง แล้วก็พริกไทยดำ ดองด้วยเหล้าสี่สิบดีกรีด้วยค่ะนี่ หน้าตาออกมาก็สิเป็นแบบนี้ สีสัน สดใส ไปแต่แซ่บอยู่ดอกค่ะ เดี๋ยวจะให้ เหมือนทุกคนนี่แหละครอบครัวเฮามาลอง ดองอันกินยาดองกระจายเลือดนำกันว่า ที่เบิ่งว่าเป็นแบบใด มื้อนี้ก็บังเอิญพอดีค่ะ เจ้าของนี่ล่ะตุ๊กติ๊กอะ ไปส้นเตียงพอดีค่ะ เสียเบิ่งแผล อืม ไปส้นเตียงค่ะ ตอนนี้ก็มีแผล ฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อย ตอนเช้านี่กลัวเศร้าไปแล้วเด้นี่ ถ้าบ่กลัวเศร้าสิหนักกว่านี้อยู่ค่ะ ถือโอกาสได้ลองยาดองกระจายเลือดไปนำกัน ว่ามันสิดี คือจังอาจารย์เว้าบ่เฮาก็ลองเนาะ ได้ลองพอดีค่ะ เดี๋ยวจะให้ ทุกคนเบิ่งไปพร้อมกันว่า แต่ละคนซีมยาดองกระจายเลือดของเฮาแล้วสิเป็นแบบใดค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ป๋าลองลองซีมยาดองกระจายเลือดว่ารสชาติเป็นแบบใด เราใส่ถ้วยชาไว้ค่ะ ให้ลองซีมง่ายๆเนาะ ลองดมกินเบิ่ง ป๋าว่ากินเป็นแบบใด
กลิ่นเหมือนยาแก้ไอ
เอ้ากินเหมือนยาแก้ไอ หอม เอาลองจิ้ม จิ้มแล้วเป็นไงบัด
ขึ้นจมูก
เออ ขึ้นจมูกแล้วมีอย่างอีก <laughs> สงสัยกินหมดถ้วย เวลาเรากินบ่ต้องหลายค่ะ แค่สองช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะ นี่ช้อนโต๊ะค่ะ
โอเค
ตักมาสองช้อนโต๊ะ ขึ้นจมูก
ร้อน ตอนนี้ร้อน ร้อนคอ
เผ็ดร้อน
อืมเผ็ดร้อน
อ๋อ โอเค เผ็ดร้อน รสชาติยาถือว่าโอเคไหมคะ แซ่บบอกค่ะ
อืม โอเค
โอเค แซ่บอยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวคนต่อไปว่าเบิ่งว่า
เผ็ดร้อน
สิลองเป็นแบบใด อ้าว บาดนี้คนลองคนที่สองคือน้องโยก
ตอนนี้ก็
น้องโยก ลองเบิ่งกันนะว่า ยาดองกระจายเลือด ที่เฮาที่ป๋าลองไปแล้ว อันนี้น้องโยกลองที่เบิ่ง รับไปหนึ่งถ้วยชา ลองเบิ่งเล็กหน่อยกินได้หมดค่ะเพราะว่าเฮากินเป็นยาค่ะ
กินยาแก้
เอาลองดมกินเป็นไงค่ะ
ประมวลผลไม่ถูก
หอมบ่
กลิ่นเหมือนอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้ว
<laughs> อธิบายว่าถือว่ากินคือหยัง เอาลองชิมเบิ่งบัด
ทีเดียวเลยเนาะ ปึ๊บ
เฮาลองชิมแม่น้อยยาดองกระจายเลือด
เต็บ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 ลิ้น
รสชาติเป็นแบบใด ความรู้สึกอธิบายก่อนว่าเฮา
มันแสบลิ้นแล้วก็เผ็ด
เออแสบก็เผ็ดถูกต้องแล้วแต่ว่าบ่ได้เผ็ดแห้งมันเผ็ดมาจาก อหย่างค่ะพริกไทยดำพริกไทยดำแสดงว่าต้องมีรสเผ็ดถูกต้องแล้ว แล้วก็มีสีแดงจาก รากหญ้าเออเถาหญ้านางแดงขออภัยเด้อ เถาหญ้านางแดงแล้วก็ฝางศีล อ่า โอเค
ครับ
อ้าวสวัสดีค่ะวันนี้มีนักเรียน ชั้นม สองเด้อพี่ข้าวปั้นกับ พี่
ป้อม
พี่บอมค่ะ เขาจะมาลองยาดองกระจายเลือดของอีแม่ว่าเป็นจังไดเอาเอาล่องไปดมทีละคนเบิง ลองดมเบิงเป็นไดกินสัมผัสทีละคน
กลิ่นเหมือนพวกเครื่องเทศที่ใช้พวกแบบกับพะโล้
โอ้ น้องบอมบอกว่ากินคือพะโล้ ปันกินคืออย่างปัน อธิบายไม่ถูก
เขาเรียกว่าอะไร
<laughs> โอเคหอมปะคะ
กลิ่นสมุนไพร
โอ้โอเคกินสมุนไพรเอาลองชิมทีละคน เอาลองชิมเบิ่งลองชิมแล้วสิสัมผัสทีละคน
มีความแบบฝาด
ค่ะ
นิดๆแล้วก็มีความเผ็ดร้อน
เออโอ้โหเยี่ยมมากเลยฝาดแล้วก็เผ็ดร้อน เอาลองเบิ่งกันนะพี่ปัน อือหือแซ่บบ่ <laughs> อธิบายว่าถืออีก ฝาดบ่
มันกัดลิ้น
เออกัดลิ้น ยังอีบัน
แล้วก็กัดลิ้น
อ๋อรู้สึกแต่กัดลิ้นโอเค นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะเป็นการลองเบิ่งนอกว่าเป็นใด เดี๋ยวคันผู้ใดมีปัญหาเรื่องฟกช้ำดำเขียวล่มอิหยังกระสร้างมาหาตุ๊กติ๊กได้สิเอายาดองกระจายเลือดให้ลองเด้อค่ะเด้อ อ่า ตุ๊กติ๊กสิลองได้บาทนี่ให้คนอื่นลองไปแล้วสิมาลองเบิ่งว่าเจ้าของ กินยาดองกระจายเลือดเรามันมีรสชาติเป็นแบบใดค่ะ เอาให้เบิ่งน้ำกัน ให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งก่อน น้ำยาดอง เดี๋ยวเห็นบนนอกบัดนี้ เอาเห็นนิดหน่อย ก็จะเป็นสีออกแดงๆนะคะ สีเป็นน้ำยาค่ะ ดมกลิ่นก่อนกลิ่น กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมคือยาสมุนไพรหอมๆนะคะ บ่ได้มีกลิ่นเหล้าเด้เฮาเอาเหล้าสี่สิบดีกรีดองแต่ว่าบ่มีกลิ่นเหล้าค่ะ อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่งเป็นเป็นแบบใด ดื่มหนึ่งถ้วยชาหนึ่งถ้วยชาก็คือ สอง สองอีหยังค่ะสองช้อนโต๊ะนี่ ขนาดของการกินเนาะช้อนโต๊ะเฮานี่ล่ะ สองช้อนโต๊ะ ก่อนอาหารหรือว่าตอนท้องว่างค่ะ เวลาเฮากิน เฮามีเกิดอาการฟกช้ำดำเขียวหกล้มมีหยังใส่ได้หมดทุกคนค่ะ อ่ะลองเบิ่งว่าเป็นแบบไหน อ๋อสุดยอดเลย พยายามอมไว้ค่ะให้มันหูฤทธิ์รสรสยาไหม ก็คือ รสอันดับแรกที่หูสึกเลย ฝาดค่ะฝาดลิ้น เนี่ยลิ้นเฮาสิฝาดฝาดชาชา มันสิออกมาจากตัวยาที่เฮาดองนี่สิว่าว่าสิเป็น เอ่อ ยานางแดงเถายานางแดง ฝาง ฝางเสนนี่ก็มีรสฝาดนำ พริกไทยดำกับสิเผ็ดร้อนค่ะ พริกไทยดำเผ็ดร้อนค่ะ แล้วก็กินลงไปนี่ ข้อนี่ก็เผ็ดฮ้อน แล้วก็วูบวาบลงไปหอดท้องเขาเลย นี่คือ เวลากินนี่สิรู้สึกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยว ก็สิกินลองเบิงว่าสิ่งที่เฮาเกิดขึ้นเป็นแนวใดเดี๋ยวก็ค่อยมา เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเที่ยวหนึ่งเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะเรา มาเบิงต่อว่าเป็นแบบใดค่ะติดตามต่อต่อไปค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ